สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้พี่กิตก็มี ประทัดบัวสามสีครับ ไม่เคยจุดเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองจุดกันครับ โคตรสวยอ่ะ เอาขึ้นติดเดียว
ซื้อว่าแบบมันติดอันเดียว
ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะระเบิดนะครับ ทุกคนมีเสียง ตุ้มตามอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไม่มีนะครับ เป็นแค่สีแล้วเขาจะหมุนนะครับ ทุกคนเอาละครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของพี่กิตนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ